การดำเนินคดีป่าไม้ก็จะมีปัญหาค่อนข้างมากครับเราจะมีคดีค้างเยอะ เนื่องจาก ขั้นตอนในการดำเนินการก็จะมีความยุ่งยาก ก็ขอให้ทางตำรวจทางผู้จับกุมคือป่าไม้กรมอุทยาน แล้วก็ทางเหล่าทัพเนี่ยครับ ทำรายละเอียดให้ชัดเจน แล้วก็สามารถยึดของกลางที่ประกอบการทำผิดไว้ให้ได้นะครับ เพื่อจะทำเป็นการตัดตอนการนำมาใช้อีกนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับกระทรวงทรัพยากรจะสนับสนุนภาพถ่ายดาวเทียมในจังหวัดให้นะครับ ซึ่งผมจะประสานขอแยกเป็นรายป่ารายอำเภอให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกิจกรรมอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการลดปัญหาหมอกควันและไฟป่านะครับ ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับทางกรมป่าไม้ได้มอบให้ท้องถิ่นเป็นคนดูแลโดยกรมป่าไม้จะให้ความรู้ทางวิชาการนะครับ สืบเนื่องภูมิภาคเคียงให้เห็นประโยชน์ของเทคโนโลยีอย่างชัดเจนนะครับ เรื่องของสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผมคิดว่ากรมอุทยานแห่งชาติได้ดำเนินการอย่างจริงจังนะครับ อย่างที่ผ่านมาเราสามารถจับลูกช้างได้นะครับ แต่ว่าก็ขอความร่วมมือทางตำรวจในการ
ดังนี้นะครับ ข้อแรก ผมอยากให้พวกเราที่ทำงานร่วมกันในเรื่องป่าไม้เนี่ย มีทัศนคติที่เขาเรียกว่า can do attitude ต้องเชื่อก่อนว่าเราทำได้ ถ้าเริ่มต้นด้วยคำว่า ทำไม่ได้หรอก เขาแก้ปัญหากันมาตั้งนานแล้วไม่เห็นสำเร็จเลย ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่ายอมแพ้ตั้งแต่ต้น ถ้าเจอข้าศึกก็คือ โบกมือบายบาย โบกมือยอมแพ้ตั้งแต่ต้นแล้ว รบ100 ครั้งก็แพ้100 ครั้ง เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราตั้งปณิธานร่วมกันว่า ขอให้มีทัศนคติที่เรียกว่า can do attitude คือต้องเชื่อก่อนว่าเราทำได้ มีหลายเรื่องนะครับ ที่ในประเทศไทยพอเริ่มต้นก็บอกทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก ผมอยากให้ดูเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดหนึ่ง